สมดุลนะ
อ่า
ในช่วงนี้ครับเราพูดคุยกันฮะ
อืม
จากกระแสบนเวทีระดับโลก
อืม
ที่น้องมิลลีเขาไปตักข้าวเหนียวมะม่วงกินโชว์เนี่ย
ครับ
ทำเอาชาวสวนตอนนี้คือยิ้มร่าเลยยิ้มได้แล้ว
อืม อืม อืมก่อนหน้านี้มีลูกชิ้นยืนกินมาทีแล้วไง
ชาวบุรีรัมย์ก็เฮเลยฮะ
ใช่นะฮะขายดีขายดีเลยลูกชิ้นเนี่ยนะกระแสก็ยังไม่ตกนะยังขายได้เรื่อยๆตอนนี้มากลายเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเลยเออ
ครับผมเหมือนกับนารีขี่ม้าขาวมาช่วยพยุงราคามะม่วงเพราะก่อนหน้านี้ราคามะม่วงนี่คือ
เออ มันตก
ตกต่ำมากตอนนี้ราคาเป็นยังไงกระแสตอนนี้เนี่ยยอดส่งออกเป็นยังไงบ้างตรวจสอบกันครับกับคุณมานพแก้ววงษ์นุกูลนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงส่งออกจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
อืม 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 เออ โอ้จังหวัดมะม่วงเลย
คุณมานพสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นยังไงแหม่ได้ข่าวกระแสมะม่วงสุกมา
โอ้โห
มากเลยใช่ไหมอืม
สุดยอดสุดยอดเลยครับ
สุดยอดสุดยอดอือหือ
ท้ายก็จะกำลังเงียบเงียบพอฮือฮาขึ้นมาทันทีมะม่วงไม่มันเงียบเหงาเลยนะเนี่ยื
อืม อ ม
พอมะม่วงนี่ซึมเจ้าเงียบเหงาอะไรเงี้ยพอได้
อืม
ข่าวเป็นลีนี่โอ้โหเที่ยวนี้
อืม
ฮือฮาไปหมดใครๆก็
อืม
กินมะม่วงใครๆอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงโอเคเลยครับ
อืมฉะเชิงเทรานี่ก็ถือว่าเป็นแดนมะม่วงสุกแดนหนึ่งของประเทศไทยเลยนะแต่ว่าจะมะม่วงสุกเลยมะม่วงมันก็เยอะนะ
ครับ
อืม
เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับครับ
ครับ
อืมอืม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกระแส
อืมอืม
หลังจากน้องมิลลีเขาโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยยอดส่งออกยอดขายราคาเป็นยังไงบ้างครับในพื้นที่
อืม อืม ขายดีเฉพาะในประเทศไทยหรือว่าไปจนถึงเรื่องของการส่งออกด้วยครับท่านอืม
อ๋อเอา ในประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นทันทีฮะดีขึ้นทันที
อืม อืม
ขายก็ขายคล่องขึ้นราคาก็ขยับขึ้นอะไรมันดูดีขึ้นนะ
อืม อ
อืม
เพราะผมเองก็บอกสมาชิกอะไรเตรียมมะม่วงให้เยอะขึ้นมา
ืม อืม
จัดเตรียมไว้เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยเริ่ม หาบริโภคข้าวเหนียวมะม่วงก็เลยพลอยอานิสงส์ไปด้วยนะฮะ
อืม
ครับ
ได้พลอยในส่งไว้ด้วยอืม
ครับ
ราคาในตลาดตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับมะม่วงสุกเนี่ยครับอืมอืมแต่
ครับ มะม่วงสุกปกติมันจะอยู่ที่ สวยๆประมาณ30 บาทก็ตอนนี้ก็ขึ้นไปถึง40 บาทอะไรเงี้ยนะฮะ
กิโลหนึ่งนะอืมอืม
กิโลต่อกิโลต่อกิโลครับ
ช่างทั้งลูกทั้งเปลือกเนี่ยนะ30 บาท
ครับครับ
ไปถึง40 บาทก็พออยู่ได้ไหมจะสนอยู่ได้ไหมโล30เนี่ยอืม
ก็พอได้ถ้าราคานี้พอโอเคเนาะพอใช้ได้พอใช้ได้
อืม อืม
อืม
ไม่
เอ๊ะถามว่า
ที่
ครับถามมาความรู้หน่อยมะม่วงต้นหนึ่งเนี่ยมันจะให้ลูกสักประมาณสักกี่กิโลฮะต้นแบบใหญ่ๆเนี่ยอืม
ฮะ ไปแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ฮะ
อืม
ตั้งแต่10 โลถึง100 กิโลนะครับแล้วแต่ต้นเล็กต้น
อ๋ออืม
อืม
ถ้า100 กิโลโลละ30 บาทโอ้ก็ต้นหนึ่ง3,000 บาทถึงกันนะอืมอืม
ครับครับก็พอจะได้พอจะได้
อืมตอนนี้กระแสนิยมพันธุ์อะไรมากฮะในประเทศไทยมะม่วงสุกเนี่ยอืม
ครับ
ก็น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้เป็นที่หนึ่ง
อืม
ของน้ำดอกไม้ประจำประเทศไทยเลยแต่มะม่วงน้ำดอกไม้คือมะม่วงประเทศไทยเลยครับ
อืม นะน้ำดอกไม้นะอ่าฮะแล้วก็น้ำดอกไม้มันก็มีแยกย่อยไปหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะมีน้ำดอกไม้
อืมอืม
สีทองมีน้ำดอกไม้เบอร์สี่อะไรเงี้ยอืมอืม
อ่าใช่
ครับสองสายพันธุ์นะมันจะ
อืม อืม
รสชาติจะหอมหวานอะไรเงี้ยครับเป็นที่นิยม
ครับผม อืม
ครับ
ของคนไทยต่างประเทศเลย
แต่คน แต่คนรุ่นผมเนี่ยผมอายุ57แล้วเนี่ยผมเด็กๆเนี่ยนะมะม่วงสุกเนี่ยในยุคผมนะ คือมะม่วงอกร่องฮะ
อ่าใช่
นะ
ผมก็ชอบ
มะม่วงอกร่องมันผมว่ามันหวานมันหอมดีแต่เนื้อมันน้อยนะสู้น้ำดอกไม้ไม่ได้ปัจจุบันนี้น้ำดอกไม้นี่เนื้อเยอะเนาะอืม
อืม
เนื้อมันเยอะเนื้อมันเยอะประกันครับ
ครับ
แต่ออกร่องจะเป็นที่นิยมนะตอนนี้ออกร่องแพงกว่าน้ำดอกไม้นะครับ
อืม เอาเหรออ๋อ ฮะอือหือ
ต้องหาทานยากหาทานยากครับ
อ่าใช่ใช่ฮะ
อ๋อ อ๋อฮะอือหือ
เอ๊ะคุณมานพครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ราคามะม่วงเนี่ยราคามันตกต่ำนี่เราปรับตัวยังไงฮะ
อ่าเราทำยังไงตอนนั้นตอนที่ยังไม่มีกระแสนี้อือหือ
ก็ต้องทนไปครับคือขายได้ไม่ได้ถ้าขายได้ไม่ได้ก็เสียไปก็ต้องยอมสู้กันไปชาวสวนก็โดยมากก็อย่างนี้ครับ
อืม อ๋อ
สู้กันไปอะไรไปก็ขายได้ก็ขายขายก็ขายไปมันก็เสียหายไปอะไรเงี้ยฮะ
อืม ครับ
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 ได้ข่าวว่าปีนี้เองเนี่ยผลผลิตเทียบกับปีที่แล้วมันก็เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมสำหรับมะม่วงเนี่ยอืม อืม
ก็ใกล้เคียงกันก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันนะอืมกับปีที่แล้วนะ
ใกล้ เคียง
อืม
ครับ
อื
ครับ
ม
แล้วปีนี้คือปีนี้เนี่ยเราเน้นส่งออกไปที่ไหนตลาดหลักของเราครับ
อืม มีตลาดหลักต่างประเทศไหมมะม่วงสุกแล้วเนี่ย
ก็มีฮะก็มีเกาหลีกับญี่ปุ่นเป็นหลักฮะเกาหลีกับญี่ปุ่นนะฮะโอ้
เกาหลีญี่ปุ่น
เกาหลีญี่ปุ่นเป็นหลักใช่ไหมครับแล้วช่วงโควิดนี่คือสองประเทศนี้เราส่งออก
อืม อืม เออยังส่งได้ไหม
ได้อยู่ไหมฮะ
อืม
ก็ส่งได้ออกก็ออกได้อยู่แต่ว่าราคาไม่ค่อยสูงนั่นเองครับราคาก็ไม่สูงนะ
อ
ความต้องการเขาเนี่ยยังคงมีปกติไหมครับตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดช่วงโควิดจนกระทั่งถึงตอนนี้ที่โควิดเริ่มซาเนี่ยฮะ
ืม อืม
ก็ยังปกติอยู่นะฮะ
อ๋อความต้องการเขามีปกติแต่ว่าราคาเนี่ยมันลดลงก่อนหน้านี้
อืม
ลดลงเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าขนส่งของเรามันแพงขึ้นนะค่ากว่าเครื่องบินไม่มีเนี่ย
อืม
พวกพ่อค้าแล้วบริษัทก็ต้องเหมาลำไปอะไรไปก็ทำให้
อืม
ค่าใช้จ่ายก็สูงมันก็จะมาเจอกับมะม่วงก็ต่ำลงอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อืม
ทีนี้ถามไปอีกอันหนึ่งเข้าไปจนถึงเรื่องของปุ๋ยแพงนี่กระทบต่อการผลิตมะม่วงในปีนี้ของเราไหมตอนช่วงที่ปุ๋ยมันแพงขึ้นมาเนี่ย
อย่างมาก อย่างมากเลยปุ๋ยสำคัญเลยอยากรัฐบาลลงมาเรื่องดูเรื่องปุ๋ยเนี่ย
อืม
เพราะชาวสวนท่านจะไปไม่รอดกันนะฮะเนี่ย
โอ้มีผลกระทบอย่างแรงเลยนะอืม
ปุ๋ย เรื่อง อย่างแรงอย่างแรงมากปุ๋ยอย่างแรงมากเลยครับอย่างแรง
อืม เพราะก่อนหน้านี้ก็มีคนมาบอกว่าเอ้ยปุ๋ยก็ยังตรึงราคาไว้ไม่ขึ้นแต่ความจริงเนี่ย มันขึ้นไปต้องเยอะแล้วใช่ไหมเข้าไป
อืม
โอ้ยมันขึ้นไปก่อนแล้วขึ้นไปแล้ว
มันขึ้นไปก่อนแล้วอืมนี่อันนี้คือเสียงสะท้อน จากคนทำงานจริงๆนะ
อืม
จากชาวสวนจริงๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยปุ๋ยมันขึ้นไปหลายช่วงตัวแล้วนะอืม
ครับขึ้นไปโอ้ขึ้นมากขึ้นมากเลยฮะ
ขึ้นมาวันก่อนผมไปราชบุรีมานะฮะอำเภอโพธารามราชบุรีเนี่ยเขาบอกว่าปุ๋ยเนี่ยซัดเข้าไปกระสอบละ1,800อะตันละ36,000อ่ะอืมแถว
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแถวทางแปดริ้วก็เป็นลักษณะอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับอืม
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันทั่วประเทศเหมือนกันทั่วประเทศนะครับมา
อื ม
จาก
ยังดี
อืม
หมื่นเพื่อกลายเป็น30,000เลยเนี่ยครับมันเป็นเลย
โอ้โห จากหมื่นเป็น 30,000อ่ะ
อืมโอ้โห
คิดดูก็แล้วกันนะมันกี่เปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ200%เลยอ่ะเออ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าปุ๋ยยังแพงอยู่แบบนี้ทางด้านของเกษตรกรต้องปรับตัวยังไงฮะมีแนวทางยังไงครับคุณมานพ
อืม อืม
ก็ต้องทนกันไปสู้กันไปบางคนสู้ไม่ไหวก็ต้องอยู่เฉยๆไปก่อนยอมอะไรเงี้ย
อืม
สวนมะม่วงตอนนี้เรียกว่าสาหัสสาหัสครับสาหัสมาก
ยากเหมือนกันต้นทุนสูงนะอืม
โอ้ฟังแล้วสงสารเลยคือตอนที่ขายไม่ได้นั่นคือก็ต้องจำใจรับสภาพ
อืม เออ
แล้วตอนนี้คือปุ๋ยแพงก็ต้องจำใจรับสภาพอีกเพราะไม่รู้ว่าจะยังไงอ่ะถ้าเกิด
อืม
บอกไปยังหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องแล้วเขาได้ฟังอยู่ตอนนี้ฮะอยากขอความช่วยเหลืออะไรครับ
อืม จากชาวสวนมะม่วงชาวเชิงเทราอืม
ครับก็จะอยากให้ช่วยเรื่องปุ๋ยเนี่ยก็สำคัญที่สุดนะเรื่องปุ๋ยนี่เรียกว่าทำยังไงให้ปุ๋ย ช่วยชาวสวนได้ยังไงอะไรเงี้ยให้ราคาไม่แพงจนเกินไปอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
แล้วก็เรื่องตลาดอะไรต่ออะไรก็ช่วยมองเรื่องว่าช่องทางการตลาดอะไรต่ออะไรเงี้ย
เอออืม
ยัง
อืม
ช่วงนี้ก็ได้ปุ๊บด้วยว่าอัศจรรย์คุณมิลลี่นี่
อ่า
ทำให้พวกตื่นเลยแต่กลับตื่นขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับ
เออถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคราวนี้ก็คือน้องเขาทำให้การเขาเรียกว่าความต้องการ demand ของผู้บริโภคเพิ่มขึ้นแต่ว่าภาครัฐก็น่าจะช่วย
อืม
ขยายในเรื่องของการหาตลาดใหม่ๆอะไรด้วยเนี่ยเนาะรวมไปถึงเรื่องของ
ครับใช่ครับใช่ครับ
หาปุ๋ยที่มันราคาถูกราคาสมเหตุสมผลให้กับเกษตรกรหน่อยเนาะอืม
ครับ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 
ครับเอ๊ะ
ช่วยกัน
อืม
หน่อยจะเป็นดีที่สุดนะ
ครับผมตอนนี้มีแต่คนอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงหันซ้ายหันขวาก็มีแต่คนกดสั่งฮะมะม่วงมีเพียงพอไหมฮะคุณมานพช่วงนี้
ครับผม <laughs> พอขายไหมพอขายไหมอืมอืม
สุกทันกินไหมฮะ
พอครับพอครับตอนนี้ผมก็เร่งไว้สมาชิกเตรียมมะม่วงเลยเตรียมมะม่วงต้องตับเลยฮะตรงนี้เพิ่มขึ้นเลยฮะ
อืม ครับผม มะม่วงแปดริ้วนี่จะยังยืนขายมะม่วงสุกอยู่ได้อีกสักกี่วันครับถึงจะหมดครับอือหือ
โอ้ย ประมาณกลางเดือนพฤษภานะประมาณกลางเดือน
อีกประมาณสักประมาณเดือนหนึ่งนะจากนี้ไปเนาะถึงกลางเดือน
อืม
ครับ
พฤษภาก็เป็นนั้นว่าหมดอืมอืม
ครับครับ
อ้าวก็ขอให้โชคดีเป๊ะๆปังๆนะพี่นะอืม
ครับครับ
อืม
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
ครับครับครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
อืม
ขอบคุณครับคุณมานพแก้ววงษ์นุกูลครับประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงส่งออกจังหวัดฉะเชิงเทราฮะ
ครับผม